สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรวอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดจัดการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะและการประกวดบรรยายธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อคัดเลือกตัวแทนเข้าร่วมการประกวดในระดับภาคและระดับประเทศ วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกานายชเวงศักดิ์พลเยี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดงานการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะและการประกวดบรรยายธรรมประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดจัดขึ้นณวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีพระครูวาปีจันทคุณผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดนายยุทธนาบุษเนตรวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะกรรมการคัดเลือกครูและนักเรียนเข้าร่วม สำหรับการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะและการประกวดบรรยายธรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์การจัดงานเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีจิตสำนึกที่ดีและตั้งใจปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนทางศาสนาให้สามารถนำหลักธรรมมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันส่งเสริมให้เป็นผู้กล้าทางด้านจริยธรรมและมีความมั่นคงทางด้านจิตใจมีความรับผิดชอบร่วมกันอีกทั้งเด็กและเยาวชนจะได้ฝึกฝนการสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัยอย่างถูกต้องได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาตลอดจนได้ฝึกฝนทักษะการพูดในที่ประชุมและกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องดีงามซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนจากสถานศึกษาต่างๆเข้าร่วมการประกวดดังนี้การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ ประเภททีมห้าคนเป็นทีมหญิงล้วนชายล้วนระดับประถมศึกษาจำนวนสิบสามทีม และหญิงล้วนชายล้วนระดับมัธยมศึกษาจำนวนสามสิบสองทีมรวมสี่สิบห้าทีมส่วนการประกวดบรรยายธรรมแบ่งเป็นการประกวดระดับประถมศึกษาตอนต้นและระดับประถมศึกษาตอนปลายจำนวนแปดคนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวนสิบแปดคนรวมยี่สิบหกคนโดยการคัดเลือกเป็นตัวแทนในระดับจังหวัดเข้าร่วมการประกวดในระดับภาคคณะสงฆ์ต่อไป ทั้งนี้โรงเรียนที่ชนะการประกวดระดับประเทศจะได้รับโล่รางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสนี้นายชเวงศักดิ์พลเยี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะและการบรรยายธรรมเป็นกุศโลบายสำคัญในการเชื่อมโยงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาให้เข้าสู่เด็กและเยาวชนได้อย่างทั่วถึงสม่ำเสมอและเป็นระบบ ช่วยสร้างภูมิคุ้มแนวทางด้านจิตใจทำให้ทุกคนคิดพูดทำด้วยความเมตตามุ่งดีมุ่งเจริญต่อกันเป็นการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้เด็กและเยาวชนเป็นคนดีในสังคมต่อไป
นะครับ วันนี้การจัดกิจกรรมเรา
ตัวไปเป็นอานิสงส์ เป็นบุญใหญ่ให้ลูกๆทั้งหลายจริงเราก็สวดประจำองค์กรพุทธ ถ้าไม่สวดก็ ก็ลูกๆนักเรียน เราคือผู้ได้โอกาส
พัฒนาคนของเรานะครับโดยเฉพาะ เห็นเป็นรุ่นเยาวชนอย่างนี้
เราทั้งหลายเป็นชาวพุทธเกิดมาพบพระพุทธศาสนานำ พร้อมด้วย ผู้บริหารคณาจารย์
ฟังดูเรื่องการบรรยายธรรมเนี่ย คนเราจะ
เอ็ดค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ หลักธรรมแรกเราที่พึ่งที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ เป็นพลเมืองดีของ
พุทธองค์ทรงสดใส วิสาขบูชา ฟ้าอำไพ
มีความสุขความเจริญ มีทรัพย์สมบัติก็เพราะผลของบุญจะไป ใช้ด้วยความกรุณาปราณี ไม่เฆี่ยนตีมันจนมากเกินไป ธรรมะสถานศึกษา วัด ต้นไม้ ป่าไม้ วัสดุอุปกรณ์ ให้เราระลึกได้ว่าใครเคยทำดีหรือช่วยเหลือเราไว้
ปุถุชนคนเดินดิน ที่ยังมีกิเลสตัณหาต่างๆ สังคมจะอยู่ได้ เราต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาวิกฤต
ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ โรงเรียนบ้านค้ออำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้นายสุทธิชัยจรูญเนตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีดรธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนายพัฒนะพัฒนทวีดลรักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนางอรพันธ์ฤทธิ์มั่นผู้ช่วยผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการและผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งเขตสองเขตสามลงพื้นที่ติดตามผลการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ โรงเรียนบ้านค้ออำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด นางจารุณีเสนารัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านค้อกล่าวต้อนรับและรายงานว่าจากการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า โรงเรียนบ้านค้อถือว่าเป็นโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เช่นเดียวกับทุกโรงเรียนด้วยสถานการณ์ที่มีการปิดเรียนนักเรียนต้องเรียนแบบ on hand ทางโรงเรียนจึงได้ระดมแนวคิดและหาแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆตามนโยบายของทางผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการจึงได้มีการจัดรูปแบบการเรียนรู้ On Demand ผ่านสถานี บี เค เอส Channel สถานีทีวีเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านค้อสำหรับสถานี บี เค เอส ย่อมาจาก B คือ Brain Based Learning หรือ บี บี แอล K คือ Knowledge Management S คือ School Bright Education ซึ่งขณะนี้มีผู้ติดตาม สองหมื่นห้าพันสองร้อย คนโดยการจัดการเรียนในรูปแบบ On Demand มีนักเรียนผู้ปกครองตลอดจนผู้สนใจเข้าชมคลิปการสอนและกิจกรรมของโรงเรียนครูแต่ละท่านจะมีคลิปการสอนทุกคนทำให้นักเรียนของเรามีการเรียนรู้ที่หลากหลายเพิ่มเติมจากการเรียน On Hand และที่สำคัญที่สุดโรงเรียนบ้านค้อได้จัดทำ เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์รูปแบบ On Demand กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งซึ่งในขณะนี้มีโรงเรียนที่เข้าร่วม เอ็ม โอ ยู จำนวน ยี่สิบห้า โรงเรียนกับอีกหนึ่งหน่วยงานคือองค์การบริหารส่วนตำบลโนนรัง โดยจะมีการนำคลิปการสอนและคลิปกิจกรรมการเรียนรู้ที่น่าสนใจมาลงนำเสนอในช่อง บี เค เอส Channel ของโรงเรียนบ้านค้อจากการดำเนินงานผลการเรียนการสอนรูปแบบ On Demand ที่ผ่านมาผลที่ได้รับคือผู้ปกครองนักเรียนชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความสนใจนักเรียนมีการพัฒนาองค์ความรู้ได้ดีขึ้น
อธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ ให้กำลังใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะ ครับก็ ให้พัฒนาในด้านการศึกษา ต่อยอดจากท่านผู้อำนวยการท่านเดิมนะครับเรื่องที่เป็นจุดเด่นของโรงเรียนแห่งนี้ก็เนื่องด้วยว่ามีก็ได้ ให้นโยบายว่า ในการจัดการศึกษาในช่วง
การคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดท่านรองผู้อำนวยการเขตการเรียนการสอนที่หลากหลายเป็นผู้อำนวยการดรจารุณีเสนารัตน์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านค้อที่ได้ให้การสนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ค่ะในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการดรจารุณีเสนารัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านค้อได้กล่าวรายงานต่อที่ ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านสุทธิชัยเสนารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านค้อขอกราบขอบพระคุณท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะที่ท่านได้กรุณามาการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะโรงเรียนบ้านค้อของเราคือองค์การบริหารส่วนตำบลโนนรังนะคะซึ่งในขณะนี้ทุกท่านก็ได้มาร่วมรับนโยบายจากท่านสุทธิชัยจรูญเนตรด้วยนะคะโรงเรียนที่ร่วม เอ็ม โอ ยู นะคะโดยมีการนำคลิปการสอนและคลิปกิจกรรมที่น่าสนใจนำเสนอในช่อง บี ที เอส Channel ของโรงเรียนบ้านค้อจากการดำเนินงานผลการเรียนขออนุญาตนำเรียนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ในรูปแบบ on demand และ
เปลี่ยนแปลงคำสั่งพิธีกร
วัฒนะวัฒนทวีดล รักษาราชการแทนรองเลขาธิการคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้บริหารสถานศึกษาในเขตพื้นที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ท่านดร.วรุณีเสนรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านค้อตลอดจน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล โนนรังพี่น้องเพื่อนครู บุคลากรของเรานับว่าเป็นเกียรติของชาวพี่น้องสปร้อยเอ็ดเขตหนึ่งนะครับโดยเฉพาะ ต้องชื่นชมยินดีกับโรงเรียนบ้านค้อก็เป็นโรงเรียน <coughs> ขยายโอกาสทางการศึกษานะครับเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม แล้วก็เป็นโรงเรียน <coughs> ที่มีการจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ โดยเฉพาะในช่วงท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาท่านเดิม
สรุปสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ด พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย ผู้ป่วยสะสม สี่พันแปดร้อยสอง ราย ยังคงรักษาพยาบาล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ราย สถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ผู้ติดเชื้อรายใหม่ระลอกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย ผู้ป่วยสะสม สี่พันแปดร้อยสอง ราย รักษาหายแล้ว สองร้อยห้าสิบแปด ราย ยังคงรักษาพยาบาล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย เสียชีวิตสะสม สิบ ราย ยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยืนยันสะสมในจังหวัดร้อยเอ็ด ยอดสะสม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย โดยมีข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่ แยกเป็นรายอำเภอดังนี้ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด สี่สิบ ราย เดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ สาม ราย กรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย และจังหวัดมหาสารคาม หนึ่ง ราย ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า สัมผัสเพื่อนร่วมงานที่ติดเชื้อ เจ็ด ราย คลัสเตอร์พนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง ในตำบลมะอึ อำเภอธวัชบุรี สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้าน ชุมชน เก้า ราย ตำบลเหนือเมือง สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้าน สาม ราย ตำบลดงลาน สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้าน สอง ราย ตำบลรอบเมือง สัมผัสเพื่อนร่วมงานที่ติดเชื้อ หนึ่ง ราย ตำบลหนองแวง ทำงานธนาคารแห่งหนึ่งในอำเภอเสลภูมิ นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิค หนึ่ง ราย สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านชุมชน ห้า ราย ตำบลในเมือง ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาล ห้า ราย ตำบลเหนือเมือง หนึ่ง ราย ตำบลโนนรัง หนึ่ง ราย ตำบลปอพาน หนึ่ง ราย และตำบลหนองแก้ว สอง ราย บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาล สอง ราย อำเภอสุวรรณภูมิ สามสิบห้า ราย สัมผัสเพื่อนนักเรียนที่ติดเชื้อ สิบเอ็ด ราย คลัสเตอร์โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลทุ่งกุลา สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้าน สิบเอ็ด ราย ตำบลทุ่งกุลา สัมผัสเพื่อนร่วมชั้นเรียน หนึ่ง ราย โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลช้างเผือก สัมผัสเพื่อนที่ติดเชื้อ สาม ราย ตำบลทุ่งกุลา สัมผัสเพื่อนที่ติดเชื้อ สอง ราย ตำบลดอกไม้ สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้าน หนึ่ง ราย ตำบลสะคู สัมผัสเพื่อนนักเรียนที่ติดเชื้อ หนึ่ง ราย ตำบลหัวช้าง โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลช้างเผือก เล่นฟุตบอลร่วมกัน สัมผัสเพื่อนร่วมงานที่ติดเชื้อ หนึ่ง ราย ทำงานในหน่วยงานแห่งหนึ่งในตำบลหินกอง ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาล หนึ่ง ราย ตำบลทุ่งหลวง ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาล สาม ราย ตำบลทุ่งกุลา ปัจจัยเสี่ยงไปร่วมงานศพที่จังหวัดสุรินทร์ อำเภอโพนทอง ยี่สิบหก ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร สอง ราย จังหวัดขอนแก่น หนึ่ง ราย และจังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่ง ราย ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านชุมชน สอง ราย ตำบลแวง ส่งตรวจครั้งที่สอง สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านชุมชน สอง ราย ตำบลคำนาดี สัมผัสเพื่อนที่ติดเชื้อ หนึ่ง ราย นักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลแวง สัมผัสเพื่อนที่ติดเชื้อ หนึ่ง ราย นักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลคำนาดี สัมผัสเพื่อนนักเรียนที่ติดเชื้อสองรายนั่งรถตู้ไปเรียนด้วยกันโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลนาอุดม สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านหนึ่งรายตำบลโนนชัยศรีสัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านห้ารายตำบลวังสามัคคีสัมผัสเพื่อนที่ติดเชื้อสองรายตำบลโนนชัยศรีสัมผัสเพื่อนที่ติดเชื้อสี่รายตำบลสะนกแก้วสังสรรค์รับประทานอาหารร่วมกันสัมผัสเพื่อนร่วมงานที่ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลสะนกแก้วตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลโคกสูงรับประทานอาหารร่วมกันกับเพื่อนที่มาจากกรุงเทพมหานคร อำเภอจังหารสามรายเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นหนึ่งรายตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า สัมผัสเพื่อนที่ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลดินดำนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมผัสเพื่อนที่ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลจังหาร อำเภอจตุรพักตร์พิมานหนึ่งรายตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลดงแดงเป็นแม่ค้าขายของที่ตลาดสดในอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอหนองพอกหนึ่งรายสัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านหนึ่งรายตำบลหนองขุนใหญ่ อำเภอหนองฮีหนึ่งรายสัมผัสเพื่อนร่วมชั้นเรียนหนึ่งรายตำบลสาวแหนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอพนมไพร อำเภอเชียงขวัญหนึ่งรายตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลเชียงขวัญไปเล่นฟุตบอลในโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอเมยวดีหนึ่งรายตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลเมยวดีอยู่ระหว่างสอบสวนเพิ่มเติม อำเภอทุ่งเขาหลวงหนึ่งรายสัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านหนึ่งรายตำบลมะบ้าส่งตรวจครั้งที่สอง มีรายงานผู้เสียชีวิตหนึ่งรายในระลอกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้เสียชีวิตสะสมสิบรายดังนี้ ผู้เสียชีวิตรายที่สิบเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพศหญิงอายุ ห้าสิบแปด ปีภูมิลำเนาอำเภอเมืองร้อยเอ็ดมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงและโรคมะเร็งรังไข่ในระยะลุกลามไม่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ปัจจัยเสี่ยงไม่ชัดเจนวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรวจตามนัดที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดมีอาการเหนื่อยอ่อนเพลียแพทย์วินิจฉัยเป็นโรคมะเร็งรังไข่ระยะลุกลามและโรคปอดอักเสบปอดบวมตรวจ เอ ที เค ผลบวกส่งตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ผลพบเชื้อโควิด สิบเก้า วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสียชีวิตเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีทั้งนี้ข้อมูลผู้เสียชีวิตระลอกมกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบ ราย เพศชาย สาม ราย เพศหญิง เจ็ด ราย อายุมากกว่า หกสิบ ปี หก ราย อายุต่ำสุด ห้าสิบห้า ปี สูงสุด เก้าสิบ ปี มีโรคเรื้อรังทุกราย คือโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไตวายเรื้อรัง โรคหัวใจ โรคมะเร็ง และเป็นผู้ป่วยติดเตียง และยังไม่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า จำนวน แปด ราย และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวี สำหรับวันนี้ดิฉันอัชราพรมอาจเลิศ พร้อมคุณวิเศษณัฐศรีต้องขลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ